อารมณ์อยากร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง หลังจากเดินทางไกลกลับมาถึงบ้านแล้ว เพลงร่มไม้กลางแดดแล้วกัน เพราะดี แผ่นดินถิ่นนี้ คนดียังมีน้ำใจ เก็บเอาไว้ ไม่เคยเปิดเผยความจริง ช่วยเหลือผู้คน เจ็บป่วยไม่เคยทอดทิ้ง หัวใจงามยิ่ง เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม สงคราม ฆ่าฟันทารุณโหดร้าย ต่างหมายทำลายเหยียบย่ำ ไทยรักสงบ ถึงรบไม่ขาดจงจำ มนุษยธรรม น้ำใจของคน เป็นดวงดาวกระพริบในยามค่ำคืน เป็นไม้ฟืนก่อไฟไร้ความเหน็บหนาว เป็นลมไม้ ท่ามกลางทุ่งแดดแผดเผา ทะเลว่างเปล่า ขอเป็นเม็ดฝนจากฟ้า แผ่นดิน ที่นี้ยังมีความสุข เปลี่ยมทุกข์ ด้วยธรรมเมตตา โอสันติภาพ ขอจงหวนคืนกลับมา ฉันยังคอยท่าที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว โอสันติภาพ ขอจงหวนคืนกลับมา ฉันยังคอยท่าที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว จบนะฮะ ร่มไม้กลางแดดนะครับก่อนนอน